ครับผมกล้องมัวหรือเปล่า ครับผมก็มาถ่ายในบ้านต่อนะครับ หลังจากเมื่อวานนะฝนตกก็อันนี้คือหมวกที่เขาให้ฟรีนะครับ ก็ราคาปกติก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย มั้งเจ็ดร้อยอ่ะ เจ็ดแปดเก้า นะครับผม ผมซื้อสองหมวกก็ตามที่พูดไปนะครับ สอง สองอันเนาะก็เพิ่มไปร้อยหนึ่งได้สองอันให้เพื่อนผมด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่านะครับ ก็คือตอนแรกอ่ะบอกตามตรงครับจะรีวิวตัวอาการของเพื่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายมันเนาะแต่ว่า <laughs> ตอนนี้พอตอนนี้ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่านะครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าเสียเวลาเลยนะครับผมได้อะไรมามั่งเนี่ย <laughs> อันนี้ถุงอะไรถุงผ้าอ๋อถุงผ้าใส่หมวกน่าจะเป็นถุงผ้าใส่หมวกนะครับผม อ๋อโอเค ผ้าใส่หมวก แล้วก็ข้างใน ก็หมดแล้วนี่ <laughs> ก็ก็หมดแล้วก็ไม่มีอะไรเลย นึกว่าจะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าข้างในก็น่าจะดีดูดิ อ๋อหมวกคลุมทั้งใบนะครับผมไม่เคยใส่เลยสักครั้งนะครับต้องบอกเลยสักครั้งนะแต่ว่าก็เห็นบ้างแต่ว่าไม่มีเป็นของตัวเองเนาะ อืมอาจจะไม่ใส่เลยอาจจะเป็นขี้โม้แต่จำไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับผมผมจำไม่ได้ก็ใส่ใส่แต่ครึ่งใบเนาะวิ่งเอ่อตัวของไรเดอร์ไลแมนตัวของแก๊ปตัวของลาล่าก็ครึ่งใบมาตลอดนะครับนี่ก็เพิ่งมีโอกาสนะครับผม นี่ รุ่นอะไรไม่รู้อืมช่างมัน นะครับผม เราก็แกะกันเลยดีกว่าจะแกะดีไหมยังไม่ได้ใส่เลย <laughs> จะได้ไปใส่ว่ายังชินอยู่กับครึ่งครึ่งใบอยู่เลยดี เออนี่ไงซื้อมาใหม่เลยนะครับผม นะ โอเค ไม่เคยใช้เลย อ๋อเขาเปิดนี้เหรอ ข้างใน น่าจะได้อยู่แหละ เออนี่เราน่าจะติดกล้องตรงนี้ได้นะในอนาคตอ่ะอาจจะไม่ใช่มือถือถ่ายแล้วตอนวิ่งงานอะไรอย่างงี้ไงเนาะให้ดูว่าไปสอกซอกซอยที่ไหนนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าลองใส่ก่อนแล้วกัน ผมบอกเลยนะครับไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมก็โอ้โหมันก็ค่อนข้างแน่นนะใส่ ใส่ค่อนข้างแน่นแล้วก็ตรงนี้เหมือนเหมือนมันมีอะไรอยู่ที่ตรงตาครับ <laughs> เหมือนมีอะไรอยู่ที่ตรงตาเนี่ยมัน มันรู้สึกหงุดหงิดอ่ะมันอาจจะเล็กเกินไปไหมแต่ว่าตอนนี้คือมันแน่นแล้วนะเห็นไหมแน่นแล้วเนี่ย อืม เปิดเนี่ยเนี่ยเออ ก็ยังเป็นของใหม่อยู่แล้วมันอาจจะเอ่อยังไม่เข้าทรงเนาะอืมอย่างเช่นตัวเก่าที่ที่ผมเคยพูดนะครับว่าเออมันรู้สึกแน่นตอนนี้มันเริ่มหลวมมันสำหรับหัวเราแล้วเนาะเราก็ ถ่างทุกวัน <laughs> ต่างทุกวันใส่จนมันมันหลวมอะไรเงี้ยสำหรับเข้าหัวเนาะน่าจะใส่ต้องหลายรอบหน่อยครับมันถึงจะเข้าหัวหรือมันถึงจะขยายเอาพูดง่ายๆนะครับผมแต่ตัวนี้หมวกตัวนี้ก็คงไม่ได้ใส่ทุกวันหรอกครับเพราะว่าเอ่อการทำงานของเราเนาะต้องถอดเข้าถอดออกตลอดเวลาไม่ใช่แบบว่ายิ่งวิ่งยาว เออวิ่งยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คงไม่เหมาะนะครับแต่ว่าบางคนก็ใส่นะไรเดอร์บางคนก็ใส่เขาอาจจะขยันขนาดนั้นนะ <laughs> แต่สำหรับผมต้องดูในอนาคตครับแต่ว่าอาจจะใส่แต่ทีละครั้งอะนานๆทีอะน่าจะเหมาะที่สุดแล้วครับอืมเห็นไหม เนี่ยมันเหมือนเนี่ยคือถ้าล้มอะผมบอกเลยโอกาส เอ่อเสียชีวิตมันก็มีนะครับแต่ว่าโอกาสรอดก็ถูกสูงเพราะว่าตอนนี้คือข้างในเนี่ยเอ่อมันกันได้ค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างดีเลยเนี่ยปึ๊บปึ๊บผมไม่รู้นะครับรุ่นอะไรนะก็ของฟรีจากที่เอ่อไปออกมอเตอร์ไซค์มานั่นแหละครับผมนะ อืมโอเคครับผมน่าจะหมดแล้วนะนี่ก็กันจมูกเราเหรอตอนที่เราล้มแล้วกันกระแทกก่อน จมูก <laughs> จมูกเราจะไม่ไหลออกมาเนี่ย ตรงนี้น่าจะกันแสงได้ดีนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้กล้องกล้องได้ยินเสียงผมไหม คือคุยข้างในอ่ะมันได้ยินเสียงตัวเอง <laughs> มันสะท้อนอยู่ข้างในนะครับอืม อืม เนี่ยใส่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 อย่างเงี้ย เออ มันมันเหมือนโฟกัสถนนอะโฟกัสข้างหน้าได้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็กันแสงได้ดีน่าจะกันแสงได้ดีเพราะว่า อ่าผมมองเงี้ยละ ช่วยกันแสงได้ระดับหนึ่งเลยนะอืม โอเคแล้วก็ใส่ได้ไหม โอ้ใส่ได้โคตรแน่นเลยมั้งเนี่ยอืม โอเค โอเคเออ ก็เพิ่งรู้สึกนะครับเหมือนเหมือน <laughs> เหมือนเหมือนมีอะไรรัดคอปกติปกติถ้าครึ่งใบครึ่งใบนะครับมันเขาเขาจะรัดตรงคางตรงนี้นะครับรัดตรงคางตรงนี้ใช่ไหมเออแต่ว่าตรงนี้คือเขารัดตรงคอนะครับเขารัดตรงคอตรงนี้ อ่าเราก็ยังไม่ได้ชินเท่าไหร่ครับยังไม่ชินเท่าไหร่ อืมรู้สึกเหมือนอะไรมันอยู่ที่คอ ตอนตอนกลืนน้ำลายมันมันมันจะไปมันจะไปทิ่มอ่ะ อ่ะโอเคครับก็แน่นอยู่พอสมควร เออ ถอดยังไงถอดอย่างเงี้ยถ้าถอดมือเดียว <laughs> อันนี้ไม่ได้เล่นบุก <laughs> ถอดมือเดียวไม่ได้ครับ ได้อยู่แหละแต่มันลำบากครับมันต้อง เฮ้ยก็ได้อยู่นะถอดมือเดียวแต่มันก็ลำบากนิดนึงเนาะ แต่ว่าที่สนใจคือลายลายมันสวยนะครับลายมันเหมือนของเพื่อนเลยนะครับผมนะสองคนไปด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะ น่าจะยี่ห้ออะไรไปซื้อกันได้ครับผมแต่ว่าไอ้นี่ก็สุ่มมาสุ่มลายมานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับผม อ่ะก็เท่ดีอะเท่ดี อืมนี่ให้ให้ดูให้ดูให้ดูลายชัดๆเลย นี่ครับ หัวกะโหลก อืม ก็เรามีเอ่อทุนแค่นี้นะครับ แล้วก็เขาก็ให้ฟรีมาด้วยกับมีตังค์แค่นี้แหละ หาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับนะครับ บางคนอาจจะชอบ แต่สำหรับผมของฟรีเอาหมดแหละโอ้แป๊บเดียวมีรอยนิ้วแล้ว <laughs>